เธอน่าจะชื่อเอ่อ
จะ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 
จาราไมก้าใช่ไหม
เจสซี่ตะหาก
ชื่ออะไรนะ
เจสซี่
เจซี่อย่างนั้นเหรอ
เจสซี่น่ะเจสสิก้า
อืมนั่นเป็นชื่อที่ดีนะไพเราะสุด
ฉันเห็นด้วย
ๆแล้วเจ้ามาทำอะไรคนเดียวแถวนี้ล่ะ
ฉันมาขายผลผลิตค่ะแล้วก็ซื้อเมล็ดไปปลูกใหม่
แล้วเจ้าไม่กลัวได้ไงมาคนเดียวโว้ว ระวังตัวด้วยท่าน
ไม่กลัวค่ะที่นี่เขาไม่ค่อยทำเขาไม่มีคนแบบอันตรายเท่าไหร่นะ แล้ว สหายคุณไปไหนแล้วที่ ตัวเล็ก
โว้ว ท่านพูดเหมือนว่าท่านตัวใหญ่มากนักล่ะ
ๆไม่นางตัวเท่าเอวท่านเองมั้ง
ท่านก็ ท่านก็ตัวเล็กไม่แพ้กันนะท่าน
ไม่เล็กอะฉันโตแล้วท่านเออผู้หญิงที่อยู่กับท่านเมื่อวานตัวเท่าเอวอะ
เขาก็คงจะไป
ดู
มีความสุข กับ อืมข้าไม่พูดดีกว่า
นี่มาทางนี้ทางที่ล่าข้านี่
ทำไมพูดว่าเขามีความสุขแล้วท่านดูไม่ค่อยมีความสุขล่ะ
ข้ามีความสุขเสมอแหละท่าน
ท่านเหมือนคนไม่ค่อยมีความสุข
เพราะอะไรล่ะ
ไม่รู้อะดูเหมือนคนโกรธตลอดเวลา
ข้าไม่ได้โกรธใครทั้งนั้นแหละ แล้วท่านมายังไงล่ะ
นี่ไงคะเกวียน
โอ้ทำไมท่านถึงมีเกวียนล่ะ
เพราะว่าฉัน
อ้าวข้าโดนยุงกัด
กัดตรงไหนทำไมร้องดังจัง
ขออภัยท่าน มันกัดเข้าไปเส้นเลือดใหญ่ของข้าแล้วเมื่อกี้เมื่อสักครู่
ไม่เป็นไรอะถือว่าทำบุญ
โอ้ขออภัยท่าน
ไม่เป็นไร
แล้วท่านพอจะมีเอ่อ อาหารให้ข้าสักมื้อไหมล่ะ
แน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้วอ่ะ
นั่นแหละสิ่งที่ข้าอยากฟังมากที่สุดในวันนี้ท่านรู้หรือเปล่า หืมแม่นาง
อืมท่านอยากกินขนมปังซุปข้าวโพดหรือว่า
สวัสดีปีใหม่ไทยครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาฟับ
เนื้อสเต็กย่างเกลือล่ะ
ข้าอยากกินอะไรก็ได้ที่เป็นรสมือท่านน่ะ
อืม มันจะเค็มหน่อยนะคะแบบว่า
มันจะเค็มจากอะไรหรือ
เลอะเกลือ
จาก อ๋อมือหรือว่าเกลือ
เกลือไงคะ เกลือเกลือเนื้อสเต็กย่างเกลือ
โอ้ ได้เลยข้าขอลองชิมหน่อยนะ อืมโอ้ นั่นเป็นอาหารที่ดี
ทานให้อร่อยค่ะ ฉันซื้อของสักครู่นะ
ได้เลยขอบใจเธอมากแม่นาง แม่นางเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ ไว้เจอกัน ไปก่อนละ ว้าว อ้า เฮ้ย ขออภัยท่านโอ้โห ม้าข้าตัวนี้มันเพิ่งได้รับยาไปนะขออภัยท่าน
ท่านพี่ขี่ม้ายังไงเนี่ย
ขออภัยท่านข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะ
โอเคครับท่านพี่
โอ้ ไม่เป็นไรนะสหาย เอาละ ฝากดูแลเพื่อนเจ้าด้วย
เอ้า สหาย
ว่าไงด้วยท่าน
น้องข้าเป็นไรหรือ
น้องท่านเหมือนว่าจะเป็นเอ่อหมดสติเพราะแดดมันแรงหรือเปล่าท่าน
ว้าว แดดแรง
ใช่แล้วล่ะ
เอาละข้าจะทำไงกับน้อง
เดี๋ยวข้าลองเขย่าตัว
เฮ้ย ท่านเป็นไรอ่ะ
เขาไม่ขยับนะท่าน
แต่ข้าดูแลน้องข้าเองก็ได้
ท่านคงต้อง ตาม หมอมาโว้ว
ขอโทษเลย
คนมันเป็นอะไรกันไปหมดเลย
แดดแรงน่ะทำให้น้องข้าเป็นอย่างนี้
เอาละ เดี๋ยว ไว้ข้าจะกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่ข้าทำนะสหาย
ไว้เจอกันท่าน
ข้าขอตัวก่อนละสหาย จ้า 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 โอ้ ไม่เอาน่าสเตฟานี่เบาๆหน่อยก็ได้นะท่าน จ้า จ้า ว้าว นั่นพวกท่านหรือเปล่าล่ะ
ท่านมาลงมา
ว้าวข้าตามหาพวกท่านอยู่ตั้งนานเนี่ย
ท่านไปไหนมาเนี่ยข้าเสียเวลากับท่านมากเลยนะ
เจ้าไม่มีหน้ากากก็หรอ
ข้าแวะ เขามีแล้วท่าน
เจ้ามีหน้ากากไหมเจ้าใส่หน้ากาก
เจ้าใส่หน้ากากก่อนได้ไหมเดี๋ยวข้าจะได้ไม่ต้องยิงเจ้านะ
อาเช
แล้วหน้ากากมันค่อนข้างที่จะดูลำบากด้วยดูสิ
ฟ ฟ โว้
แล้วทำไมเจ้าไม่ใส่เหมือนกันมันจะได้จำกันได้นะ
ข้าเป็น
มา
เสือน่ะท่าน ข้าต้องใส่อะไรที่มันเบาบาง
เรามีกันกี่คนอ่ะเรามีกันกี่คนอ่ะเรามีกันกี่คน
เรามีสีเรามีสีเรามี
เจ้ามีพวกหรือเปล่าเนี่ย
ข้าไม่มีหรอกสหาย
เรามีพวก
ข้าให้มันไปแล้วข้าให้มันไปแล้ว
อ้าว
ข้าไม่มีสหาย
ข้าให้ข้าให้มันไปอันเดียวเจ้ามีไหมล่ะ
ข้ามีอยู่ห้าอันไหนเจ้า
เจ้าแบ่งให้มันไป
เจ้าสลัก
เจ้าแบ่งให้มันไป
อะไรอ่ะ
ข้าสลักไว้ที่เก้าสิบแปดแล้วท่านข้าขอพันยาสักครู่ อี
บรรเทาลงแล้วล่ะท่าน
ข้าให้เจ้าไปแล้วสองอันน่ะ
ขอบคุณท่านมาก
เดี๋ยวข้าใส่ถังข้าแทงให้
ว้าวท่านเอาถังมาจากไหนเหรอ
มันเป็นเกาะนะ
ข้าต้องการมันอย่างมากเลยล่ะ
รัฐบาลก็ให้นะแล้วใครอยู่ข้างหน้าเราใครอยู่ข้างหน้าเราสองคนน่ะ
ท่าน
โว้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 
เอาเลยไหมเอาเลยไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ถิ่นของพวกแกไอ้เวรเข้าใจหรือเปล่าฮะ มันไม่ใช่ถิ่นของพวกแกนะไอ้เวรไอ้กรวก ตายซะว้าว
อย่ายิงผู้หญิงนะอย่ายิงผู้หญิง
ว้าว ท่านข้าโดนอ้า
เขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้ว
เอาตัวขวาเอาตัวขวาก่อน
ตายแล้วเขาตายแล้ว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 
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้
ผู้หญิงใช่หรือไม่ผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิง
ใครจะตาย ใครจะตายสายหายใครจะตายใครจะตาย
อ้า
ท่านมีเลือดหรือยัง
ข้ามีแล้วท่าน
ฮัลโหล
ตายซะไอ้เวน แกกล้าดียังไงมาฆ่าพวกของข้าฮะไอ้นรก
ทำดีมากทำดีมากข้างหน้าอีก
ชาติเปรต ตายซะไอ้เวนเอ้ย กระสุนข้าหมดนะท่าน
หมดแล้วท่านไปขุด
ได้เลยสหาย ว้าว ท่าน
ท่านขุดเลยท่านขุดเลยท่านอย่าเพิ่งขุดก็ได้ท่านไปยิงก่อนเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด
ได้เลย เอาละไปกันได้ละ อ้อ ขอตัวขุดก่อนละท่าน
แจ็คกี้เก้าแจ็คเกดีจาแจ็คกี้เก้าแจ็คเกดีจา
โอ้ยนอ
กาแฟสิเจ้าดื่มกาแฟ
โอเคท่าน ได้เลย โว้
ห้าสองแปดห้า
ข้าขออภัยนะท่านหญิง
ไม่เป็นไร
ที่ข้าได้ทำอะไรกับเจ้าไม่ดีไปเมื่อสักครู่
ทำอะไรอะคะไม่ทำ
ไปเจ้าไปขุดเจ้าสองคนไปขุด
มันขุดไม่ได้นะท่านตอนนี้
ใช่เหรอ งั้นเรา รอยิงอีกรอบนึงเขาน่าจะมา
ได้เลย แล้วข้าก็อยากได้ปืนกระบอกนี้ข้าสามารถหยิบมันได้หรือเปล่า
ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ ข้าอยากได้ bandage ข้าอยากได้ bandage
จัสติน
ข้าอยากได้ bandage bandage ข้าหมด
เฮ้ยเข้ามาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โว้โว้โว้
อย่าเพิ่งเขายกมือมาเขายกมือมา
โว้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 
เจ้าใจเย็นๆเจ้ารีบลั่นไกไปไหนเนี่ย
ข้าไปยิงมาสองตัว
แต่ไม่เป็นไรท่านท่านไล่มันก็ไม่เป็นไร
ข้าด่ามันไปด้วยน่ะ
ท่านท่านทำดีข้าอยากได้ bandage นะผ้าพันแผลเก้าสิบเจ็ดแบ่งให้ข้าสักอันได้ไหม ราคาเก้าสิบเจ็ด thank you
จะเอาไปไหนหรือเปล่าข้าเหลือสองอันน่ะ
โอ้นั่นเป็นคำที่ข้าอยากได้ยินที่สุดในเวลานี้ท่าน ข้าสลักไว้เก้าสิบแปดนะสหาย
เจ้ามีอะไรบ้างเนี่ย มีคนมีคนเขาย่องอยู่เขายิงเขา
โว้โว้
ข้าเป็นคาวบอยแจ็คเป็นคาวบอย
แม่นางขุดไป
ฝั่งข้าเยอะมาก
แม่นางโอ้ว้าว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 
เป็นฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งข้าเยอะมากฝั่งข้าเยอะมากไปไปลุยลุย
ไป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 อ้า ข้าโดนยิง
ข้าข้าอยู่ข้างหน้าข้าอยู่ข้างหน้าเจ้าเอาข้าให้ ตายไปหนึ่งแล้วเจ้ามันตายไปหนึ่งแล้วมันตายไปหนึ่งแล้วมันตายไปหนึ่งแล้ว
ตายซะไอ้เวนลงมาสิวะเฮ้ยแกลงมาสิเวนเอ้ย ตายซะ
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายน่ะเจ้าด่ามันเลยเจ้าด่ามันเลยเจ้าด่ามันเลยอ่ะ
มันตายแล้วท่าน ไอ้เวน
นั่นเลยเลย
อย่ามาแหยมกับพวกข้าได้นรก ไอ้คนป่าเอ้ย
เจ้ายิงมันหน่อยเจ้ายิงมันหน่อย
มันตายแล้วท่าน โอ้มันมาอีกแล้วท่านขวามือท่าน
ขวามือขวามือมา
โอ้
ไม่มาบ่อยอ่ะ
โอ้ ร่างกายข้าเริ่มอ่อนล้า
ท่านไหวหรือเปล่า
ข้าขอซดกาแฟก่อน
ท่านกินกาแฟไปข้าไปช่วยเพื่อนข้าก่อนดีกว่า
ได้เลยสหาย แม่นางมาทางนี้
เฮ้ยกลับมาเฮ้กลับมาเฮ้
กลับกลับกลับไปเอาขวาดีกว่ากลับไปเอาขวาดีกว่า
ได้เลยสหาย แม่
มันอยู่ไหนอะสหาย
ท่านหญิง นางนั้นเขายืนแบบนั้นเลยหรือ
เขายืนชิวหน้ามากเลยนะเนี่ยเขาว่าเราควรที่ยิงเขาทิ้งเลยนะ
<laughs> เขาคือใครด้วยท่าน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
และท่านไม่ให้ข้ายิงเขาทำไมด้วย
ไม่ไม่รู้ข้าไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นสหายของเพื่อนข้าอีกทีนึงอ่ะ แต่ข้าว่าเจ้ายิงบ้างนะ
โว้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  ข้ายิงแล้ว
ข้าไม่เห็นเจ้ายิงเลยอ่ะ
ข้ายิงกระบาลมันไปสองตัวแล้วนะท่าน
มันหมดหรือยังอ่ะมันหมดหรือยัง
มันอยู่แถวนี้แล้วท่าน อืมมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละท่าน
เอ้ย
ว่าไง
ข้าว่าถ้าไปขุดล้อดีกว่าข้าว่าถ้าไปขุดล้อดีกว่า
ได้เลยสหาย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนที่พวกมันจะมาอีกรอบนะ ถ้า ถ้าจะมีที่ขุดอีกหรือเปล่าอ่ะถ้ามีที่ขุดเหลืออีกนะ
ข้ายังไม่ได้ขุดเลยสหาย
ถ้าไปขุดล้อเลยเดี๋ยวข้าคุ้มกันให้
ได้เลย
ส้นตีนมา
มาอีกแล้วหรือ
ส้นตีนมาส้นตีนมาเจ้าขุดอันขวาเนี่ยแหละเจ้าขุดไปเดี๋ยวข้าคุ้มกันเจ้าเองข้ามีเกาะ
จ้า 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 จ้า
โอ้
ขุดหมามันต้องเป็นเสียงเอ้ยขุดอันนี้มันต้องเป็นเสียงนี้เลย
ขุดหมาอย่างนั้นเลยท่าน ขุดหมามันขุดอะไรเลยท่าน <laughs> ไอ้ ขุดหมา
ท่านมันจะเสร็จหรือยัง
โว้ข้าเพิ่งขุดนะท่านต้องถามแม่นางนะ
มันเหลืออีกกี่หลอดมันเหลืออีกกี่หลอด
ต้องถามแม่นางแม่นางน่าจะเสร็จก่อนข้านะท่าน แม่นางเสร็จหรือยังเอ่ย
เจ้าเสร็จหรือยัง
เอ่อข้าเสร็จแล้ว
โว้เสียงช่างช่างท่านไพเราะเสียจริง ท่านมาเดินอะไรแถวนี้คนเดียวแล้วท่าน ว้าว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 มีคนป่า
สวัสดีครับ
เฮ้ยมีคนมาอีกแล้วเฮ้ยมีคนมาอีก
มีคนมามีคนมาบังให้เพื่อนหน่อย
ว้าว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 ข้าฝากว้า เฮ้ยข้าฝากทางนั้นด้วยนะ ข้ากำลังช่วยท่านอยู่ ข้าฝากด้วยล่ะตรงนั้นอะ อ่า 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 หวังว่าพวกท่านจะมีชีวิตกลับมานะ ข้าหวังว่าอย่างนั้นนะท่าน โว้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  ท่านมีที่ขุดไหมล่ะ
ข้ามีอยู่อ่ะ
ข้าสละไว้ที่เก้าสิบแปดนะท่าน ขอบใจท่านมาก ถ้าข้านอนเป็นศพอยู่ตรงนี้แบบแกล้งสลบ ข้าคงจะไม่ถูก
ถึงท่านท่านขุดแล้วท่านสรุปท่านก็ได้ของไม่ต้องห่วง
โว้ ขอบใจท่านมากโว้มีคนมาท่าน ด้านหลังน่ะ แม่นางท่านไปเอาปืนยาวมาจากไหนเลย
เฮ้
อืมมีคนให้ข้ามา
ต้องไปซื้อที่ร้านค้าหรือเปล่าอ่ะ ปืนยาวมันไม่แรงเท่าปืนพกนะ
มันจะลงนะเข้าว่ามันน่าจะลงแล้ว
ข้าไม่รู้อ่ะ
ดูแลรักษาตัวเองนะท่าน แล้วข้าจะไปปกปักรักษาเจ้า โอเคไหมล่ะ
ดูแลตัวเองเถอะ
โว้นั่นเป็นคำที่ข้าไม่อยากได้ยินที่สุดในวันนี้นะท่านรู้หรือเปล่า เวรเนี่ย ถ้าไม่ติดว่าเธอสวยนะ ฉันฆ่าเธอแล้วล่ะ รู้ไว้ซะด้วย แม่นาง มันอยู่ตรงไหนด้วยท่านมันอยู่ตรงไหนด้วย
เฮ้มันมาอีกแล้วทางซ้ายทางซ้ายเจ้ามันอยู่ทางซ้ายมันอยู่ทางซ้ายสี่มันมีสี่คนนะ
โว้
เราต้องเล่นด้วยกันนะสหาย
ได้เลยสหาย
เจ้าเห็นหรือเปล่ามันอยู่ทางสามันอยู่
ทางสาทางสาคือทางไหนท่าน ข้าพยายามมองไปทางสาแล้วล่ะ แต่ข้ายังไม่พบเลย
เห็นไหมมันอยู่
<laughs> ทางสาคือทางไหนหรือท่าน
เจ้า
ท่าน
มันมันมันไปไหนกันแล้วน่ะ
ทาง ทางสามันคือทางไหนหรือท่าน
อะไรคือทางสาน่ะ
เห็นสหายท่านเรียกว่าทางสานะข้าพยายามมองหาทางสามันคือทางไหนหรือ
อ๋อมันวิ่งซ้ายใช่ไหม อ่าเห็นแล้ววิ่งทางซ้าย
เจ้าเห็นไหมเจ้าเห็นไหมทางเห็นไหมทางทางตรงเห็นไหมมาสี่มาสี่คนเห็นไหม
ได้แล้ว โว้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 ไข่แล้วไข่แล้วไข่แล้ว
ไข่เนี่ยมันสี่ตัวนะ
ข้าว่าเราต้องไปหาที่กำบังนะสหาย นั่นแหละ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  แม่นางระวังตัวด้วยล่ะ
เขาจะวิ่งมาทางซ้ายแล้วนะ จะวิ่งมาทางซ้ายแล้วนะ
ใช่ละใครอยู่ทางสาใช่ไหมตอนนี้
มันวิ่งทางซ้ายมันวิ่งทางซ้าย
ได้เลยสหาย
ถ้ามัน ถ้ามันถึงเนินเราเตรียมยิงนะ
อ้า
เจ้าเป็นอะไร
ข้าต้องการน้ำ ข้าขาดน้ำ
มันมาแล้วมันมาแล้วข้างหน้าเรา เตรียมควักปืน
มันมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
อ้า ข้าโดนยิง อ้า
มันอ้อมหลังมา
ตายซะไอ้เวนทำอะไรของแกวะไอ้โง่เอ้ย
เอาเอาทีละตัวนะ
ไอ้งั่งไอ้งั่งลุมยิงมันสิพวก
มาดิเอกมาดิเอกมาดิเอกมาดิ
ยิงตาย
ได้เอกมาเยอะกว่านี้นะไอ้ดู
ไอ้หนูน้อยฮ่า
เดี๋ยวเพื่อนจะมาเพื่อนมันจะมาเพื่อนมันจะมา เราถอยตั้งหลักก่อนไหม
เราถอยตั้งหลักก่อนดีกว่าท่านข้าว่า
เขาว่าเราไปเอาไปเอา
เรามาหลบหลังหินตรงนี้ดีกว่าท่าน
เขาว่าเรากลับไปซื้อของก่อนดีกว่าของ
ได้เลยสหาย
ของแค่หมดแล้ว เขาว่าเราเรียกมาสักครู่นะ
ว่าเรียกหมาดีกว่า
ได้เลยสหาย
ใครจะไปเอาข้าวไหมใครจะไปเอาข้าว
เดี๋ยวข้าจะไปกับท่านเอง หมายถึงท่านที่มีม้าแรงๆน่ะ ข้าอยากได้ความเร็ว
ข้าม้าไม่แรงอ่ะ แต่ข้าปืนแรงอ่ะ
โว้ ท่านไม่ควรจะอวดนะเพราะว่าข้าไม่มีปืน จ้า
ก็
จ้า